ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามกับช่องของผมมานะครับ เนื่องจากตอนนี้ไม่ได้ปลูกผักนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับทำให้ผักที่เราปลูกนั้น โตยากนะครับแล้วผักมีรสชาติที่ไม่ขมแล้วสภาพอากาศ ที่ประเทศไทยนะครับไม่ ไม่เอื้ออำนวยก็คือที่ผมอยู่นั่นเองครับมีอากาศที่ร้อนนะครับมี พื้นปูนล้อมรอบนะครับจึงทำให้ ปลูกผักในหน้าร้อนนี่ยากลำบากมากนะครับและเป็นอุปสรรคนะครับ ผมก็เลย จะหยุดช่วง ฤดูร้อนนะครับจะไปเล่นอีกทีก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับก็ปลูกไว้ทาน แล้วถ้าปลูกฤดูร้อนก็จะมีปัญหาก็คือละรากเน่านะครับแล้วก็ผักขมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ปุ๋ยอาจจะเสื่อมคุณภาพนะครับ มีปัญหาหลายอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะลองปลูก แต่ถ้าท่านไหนที่ผ่านอุปสรรคนั้นมาแล้วนะครับก็สามารถที่จะ ทำต่อไปได้นะครับหรือท่านจะสู้กับปัญหาพวกนั้นท่านก็ทำต่อไปได้ครับไม่มีปัญหาแต่สำหรับผมนั้นผมว่างานประจำของผมแล้วก็เป็นงานที่บ้านนะครับช่วยภรรยาผมก็เยอะนะครับก็เลยไม่มีเวลาตรงนั้นผมก็เลยต้องหยุดพักการปลูกผักไว้ก่อน แล้วมาวันนี้นะผมผมก็เลยจะมาทำการ ขายของนะครับก็คือเป็นในหน้านั่นเองนะครับในหน้าใน Shopee หรือ Lazada นะครับก็คือเป็นการ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา บอกเพื่อนๆนะครับมาชี้เป้าชี้แนวทางให้เพื่อนๆนะครับสำหรับ ท่านที่หาอุปกรณ์ต่างๆนะในการ อะไรล่ะไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้ในครอบครัวนะครับของเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วหรือว่า เปิดมาเจอนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับร้านของผมนะครับผมก็มีของสินค้าหลายอย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อุปโภคบริโภคนะครับเครื่องใช้ในครัวเรือนอะไรพวกนี้ครับพวกแฟบสบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่ใน ร้านค้าของผมนะครับโดยผมเพิ่มสินค้าเข้ามาในแอป Shopee นะครับแอปสีส้มนะครับเพื่อนๆก็ลองไปกด ติดตามนะครับหรือกดที่ลิงก์นะครับใต้ วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆเพื่อที่จะไป ตามหาช่องของผมตามหาร้านของผมนะครับ รับรองได้ว่าสินค้าจะถูกกว่านะครับถูกกว่านะครับหรือไม่ถูกกว่าก็ราคาจะไล่เลี่ยกันนะครับเพราะบางร้านผมได้ทำการดีลกับร้านค้านะครับร้านที่ที่ผมไป ติดต่อมานะครับดีลกับเขาเขาบอกถ้าเรามาขายเขาก็จะให้ในราคาที่เป็นในราคาส่งนะครับผมก็จะได้กำไรห้าบาทสิบบาทอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลย ไป ดูแล้วว่าเออถ้ามีเพื่อนๆบางบ้านหรือบางท่านสนใจนะครับ อยากได้ก็คือว่าจะต้องใช้เหมือนกันกับทุกบ้านนะครับ อย่าง น้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนว่าทุกบ้านต้องใช้นะครับ ผมก็เลยว่าผมซื้อในราคาเท่านี้ แล้วเพื่อนๆที่มาซื้อ ก็จะต้องได้ราคาใกล้ๆเคียงกับผมที่ผมซื้อมา ก็ขอแค่ค่ากำไรบาทสองบาทแค่นั้นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สนใจก็ดูที่ ลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์ ร้านค้านะครับ ที่ผมได้นำสินค้ามาลงไว้ที่ร้านก็คือเป็นลิงก์ของแอป Shopee นะครับ รับรองสินค้าถูกแน่นอน แล้วก็ตรงปกแน่นอนนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ผมทำก็คือเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ตู้ลำโพง ดี ไอ วาย นะครับ ที่ผมได้ทำไว้เปิดเล่นช่วงสงกรานต์มาทีนึงแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับที่ผมทำก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับทำตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ก็มีนะครับอยู่ในร้านค้าของผมก็ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ มี มีสินค้าให้ท่านได้ดูนะครับ เยอะแยะมากมายครับ ผมก็พูดไม่ถูกก็มันมีอะไรบ้างนะเพราะว่าผมได้เพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูว่ามีอะไรอีกก็ดูที่ลิงก์ได้ครับ กดเข้าไปดูที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หรืออาเดี๋ยวผมเข้าพาเข้าไปดูนะวิธีเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้แล้วเพื่อนๆก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปหาตาม ตามผมได้เลยครับ ครับผมก็จะพามาดูนะครับ นี่แหละครับหน้าร้าน หน้าร้านที่ผมได้ ลงไว้นะครับ ในที่แอป Shopee นะครับก็จะมี สินค้าอุปกรณ์ ดี ไอ วาย นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด บลูทูธตู้บลูทูธอะไรพวกนี้ครับ อุปกรณ์ต่างๆ อันนี้จะเป็นในหน้ารวมนะครับ ก็จะมีของใช้ในครัวเรือนนะครับ มีแบบยกแพ็ค นะครับ ยกลัง นะครับ สินค้าก็ แน่นอนครับ เป็นสินค้า ราคาไม่สูงนะครับ เป็นสินค้าลดราคาหรือมีโปร เยอะแยะมากมายนะครับ โปรสองแถมหนึ่งก็มีอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ เข้ามาดูได้นะครับ จิ้มที่ลิงก์เข้ามาดูได้เลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้านะครับไฮเตอร์ไฮยีนอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ อะไรล่ะผมก็พูดไม่ถูกมันมีเยอะเหมือนกันนะครับ ของใช้ภายในครัวเรือนนะครับที่ เพื่อนๆต้องใช้นะครับนี่กล่องโฟมนะครับ กล่องใส่อาหารถาดใส่ไข่นะครับมีครกหินด้วยนะครับ แล้วก็ชั้นวางต่างๆกล่อง นะครับกล่องอเนกประสงค์นะครับใส่ได้ มีหลายขนาดนะครับนี่ครกหินครกเราก็มีนะ ครกเรายังมีนะครับ ทุกอย่างนะครับที่ เพื่อนๆใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม้แขวนเสื้อไม้แขวนเสื้อตัวนี้นะผมแนะนำนะครับขายดีมากนะครับไม้แขวนเสื้อ ราคาไม่แพงนะตกชิ้นละสามบาทนะครับแพ็คละแพ็คสิบชิ้นนะครับ ซื้อสามแพ็คแถมหนึ่งแพ็คอะไรประมาณนี้นะครับในราคาร้อยกว่าบาทน่าจะประมาณนั้นนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์แต่งรถนะครับ ก่อนแต่งรถพวกป้ายทะเบียนหัวเกียร์ แล้วก็จะเป็น ดุมล้อนะครับน็อตดุมล้อ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะแดปเตอร์ละพวกอุปกรณ์ ดี ไอ วาย ละ อุปกรณ์พวกไอ network ที่ใช้กับตู้ลำโพงบลูทูธอะไรพวกนี้ครับ หูฟังตัวนี้นะครับผมขอบอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจิ้มได้เลยนะครับตัวละแปดสิบเก้าบาทหูฟังบลูทูธผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็มาแล้วครับก็จะเป็นพวก หนังหุ้มตู้อะไรมิเตอร์ตีนยางรองขาตู้ขาตั้งบอร์ด พี ซี บี ดอกลำโพงแอม มิเตอร์นะครับแล้วก็สายแจ็ค phone ต่างๆเสียบเข้ากับ ตู้ลำโพงเสียบกับแอมนะครับแล้วก็มีดอกลำโพง ยี่ห้อต่างๆนะครับแบรนด์ดัง ราคาไม่สูงครับราคาไม่แพงสามารถเข้ามาดูกันได้ สายไฟต่างๆนะครับอุปกรณ์แบตแล้วก็หัวต่อ แบบย้ำหัวนะครับแจ็คโฟนสายแล้วก็มี switching อะไรล่ะสวิตช์ วี ไอ พี อะไรจอดิจิตอลวัดแบตวัดโวลต์นะครับ step up ด้วยนะครับแล้วก็มีแอมจิ๋วนะครับแอมจิ๋วนี่ที่ใช้กับตู้ลำโพงบลูทูธนะครับที่ผมได้ซื้อมาทำซื้อมาใช้ ส่วนมากผมก็สั่งจากในที่ผมเคยสั่งมานี่ครับแล้วผมก็มาแปะให้เพื่อนๆได้ดู ว่ามันถูกจริงนะครับมันสินค้าตรงปกจริงนะครับ สินค้าที่ผมได้นำเสนอมาข้างต้นนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่ ผมได้ทำการสั่งมาใช้เองเป็นบางส่วนนะครับบางส่วนผมก็เห็นว่าโปรมันดีนะครับราคาไม่สูงเกินนะครับ ก็นี่เลยครับหน้าร้านชื่อหน้าร้านผมเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับชื่อหน้าร้านที่ผมได้ ทำลงมานะเพื่อนๆจิ้มเข้ามาก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้เลยครับ ก็มีสินค้า ภายในครัวเรือนนะครับอุปกรณ์ ดี ไอ วาย แล้วก็ อะไรนะอุปกรณ์แต่งรถนะครับ ส่วนของกินนี่ผม ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าของกินบางทีเรา เราต้องใช้ ใช้ประจำใช้ทุกวันนะครับของกินผมก็เลยไม่ไม่นิยมส่วนมากจะจะเป็นพวกของใช้ซะมากกว่านะครับของกินก็มีครับแต่น้อยนะครับ นี่ครับในราคายาสีฟันอย่างที่ให้ผมเห็นนะครับคือขนาดแปดสิบ แปดสิบกรัมนะในราคาหลอดละสี่สิบห้าบาท นี่ในช่วงโปรนะครับช่วงดีลนี่นะครับ โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับกับลิงก์กับร้านค้าของผมนะครับที่ผมได้เพิ่มสินค้าลงไปในร้านนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็สามารถที่จะ เพิ่มลงในตะกร้านะครับหรือเพื่อนๆมีแอป Shopee อะไรพวกนี้ครับหรือไม่มีเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดจากลิงก์ที่ใต้ วิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ไปเลือกดูสินค้าเลือกเสร็จเพื่อนๆก็เพิ่มใส่รถเข็นไว้นะครับผมขอบอกนะครับสินค้าบางรายการนะครับจะมีโปรโมชั่นของเขาอยู่นะครับ โปรโมชั่นของเขานั่นก็คือจะมีอยู่ประมาณวันหรือสองวันหรือหนึ่งอาทิตย์โดยประมาณอย่างน้อยๆจะมีอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือโปรประจำเดือนเช่นสิบเอ็ด สิบเอ็ดอะไรประมาณพวกนี้ครับ ห้า ห้าอะไรประมาณนี้ครับของของทุกเดือนนะครับจะมีเพื่อนๆก็ไปเพิ่มสินค้าของของที่เพื่อนๆอยากได้นะครับก็เอาลงไว้ในรถเข็นไว้ก่อน เวลามีเงินแล้วเพื่อนๆก็ค่อยไปสั่งซื้อนะครับเพราะเพื่อนๆจะได้ จะได้โปรโมชั่นตัวนั้นอยู่ในรถเข็นของท่านอยู่ถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งอาทิตย์ไปแล้วโปรโมชั่นที่ถูกๆอย่างเงี้ยแล้วท่านไม่ได้เพิ่มไว้มันจะเป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งเพื่อนๆก็จะไม่ได้ในราคานั้นนั่นเอง ยังไงก็ฝากติดตามร้านของผมไว้ด้วยนะครับ กับช่องนี้นะครับเป็นช่องของยุทธนาปลูกผักนั่นเองแต่คลิปนี้นะครับมาทำเกี่ยวกับการเลือกซื้อสินค้านะครับใน ทางออนไลน์นั่นเองนะครับเพราะว่า ผมเคยได้ทดลองซื้อมาบางเพจนะครับบางเพจก็ไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงปกไม่ตรงอะไรผมก็เลยรับประกันได้เลยว่าลิงก์ที่ผมหามานี้ตรงปกแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างไรแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อย่างไร อย่าลืมนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ร้านค้า ที่ผมต้องการให้เพื่อนๆไปเลือกดูนะครับสินค้าที่ผม ได้ปักหมุดหรือได้วางลิงก์ไว้ให้ถูกชัวร์ครับขอบคุณครับ